สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงไพ่ยิปซีให้คนลัคนาตุลนะคะ ช่องนี้เน้นดูลัคนานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาก็เอาวันเดือนปีเกิดไปหาลัคนาก่อน ดูวิธีหาลัคนาใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนาจริงๆ อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าดูแบบราศีแล้วไม่ตรงกับคุณ สามารถดูคลิปอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของคุณได้เลยนะคะ สำหรับคนตุลนะคะ 1-3 เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณอยู่นะคะ ยังพอไหวนะคะ แต่พอหลังดาวย้ายคุณต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าจะมีดาวราหูเล็งลัคนาของคุณนะคะ หลัง 30 มีนาคม ราหูจะเล็งลัคนานะคะ ก็ราหูถามว่าราหูเล็งลัคนาคืออะไรก็ส่วนมากจะโหรเขาก็จะเรียกเป็นดวงพินทุบาทนะ แต่ว่าของคุณน่ะราหูไม่ได้มาจากภพที่เสีย แต่ว่าในความหมายของการทำนายแล้วเรา ก็จะต้อง เอานิสัยของดาวเข้ามาในการทำนายด้วยนะคะ เรื่องของดาวราหูซึ่งเป็นบาปพระเคราะห์ก็จะนำเรื่องปัญหามาให้กับคุณเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ทำนายดวงของเดือนนี้กันก่อนว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนตุลนะคะ คนตุลสำหรับเดือนนี้นะคะไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เด็กนะคะ เป็นไพ่เด็ก เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ เป็นช่วงที่คุณกำลังเริ่มต้นมองหาโอกาสให้กับชีวิต มองหาในเรื่องของรายได้พิเศษนะคะ เรื่องของการเงิน จะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินในเรื่องของการเงินนะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ คือทำงานเพื่อเงินคิดถึงแต่ผลประโยชน์มากกว่าอย่างอื่นอะในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างตะหนีทีเหนียว ใช้เงินอย่างระมัดระวัง รู้จักการเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ บางคนบางท่านก็จะมีจ็อบเล็กๆเข้ามา มีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ มีช่องทางมีโอกาสในการหารายได้เข้ามานะคะ แต่อาจจะยังไม่เยอะนะ เพราะว่าเป็นไพ่เพจไพ่เด็กนะคะ ส่วนไพ่ประกบหน้าของคุณนะคะ เป็นไพ่3ถ้วย นะ จะมีการเฉลิมฉลองเข้าสังคมมากขึ้น บางคนบางท่านก็อาจจะมีการ ได้บุตรนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ มีเรื่องของการ มั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของงานรื่นเริง การเข้าสังคม การดื่มกินอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งไพ่ที่3เนี่ยเป็นตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้านะคะ เป็นไพ่7เหรียญนะ 7เหรียญนี่ก็ถือว่าดีนะคะ ในช่วงนี้สำหรับเจ้านายหัวหน้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ที่ เกี่ยวข้องกับการพิจารณาทำอะไรบางอย่างก็ได้นะ ถ้าใครที่แบบว่า มีเรื่องของการพิจารณาโบนัสเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ก็เป็นช่วงที่เจ้านายหัวหน้ากำลังพิจารณาให้กับคุณอยู่นะคะ หรือว่าการไปขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากเจ้านายหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่บางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียกว่า ชะลอบางอย่างไว้ก่อนนะคะ เหมือนกับว่าเหตุการณ์บางอย่างมันอาจจะเรียกว่าเหตุการณ์บางอย่างที่มันจะ action มันจะ เป็นไปในทิศทางที่เรียกว่า เป็นเกี่ยวข้องกับการกระทำเหมือนมันจะหยุดนิ่งไว้ก่อนอะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายหัวหน้านะคะ ในอีกความหมายหนึ่งตำแหน่งนี้เป็นความคิดของคุณนะ มันก็จะหมายถึงเรื่องบางอย่างที่คุณจะกังวลโดยที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรเลย อะไรประมาณนี้เหตุการณ์มันยังไม่เลวร้ายขนาดนั้นอะไรประมาณนี้คุณก็คิดไปก่อนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเดือนมกราคมของคุณนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้อง เริ่มที่จะต้องเรียกว่าระมัดระวังตัวเองแล้วแหละนะคะ ในตำแหน่งของคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของไพ่สองเหรียญนะ เป็นเรื่องของ การเงิน ตำแหน่งนี้นะคะ ทายได้หลายประเด็น มันเป็นเรื่องของ การงานคู่ค้าคู่สัญญาด้วย บางคนถ้าลงทุนทำธุรกิจอาจจะต้องหมุนเงินนะเนี่ย หมุนเงินมา ทำธุรกิจ นะคะ ดึงเงินจากโน่นนี่นั่นมาโปะธุรกิจมาเพื่อให้การธุรกิจของคุณมันเดินไปได้ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ คนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหยิบยืมเงินจากสถาบันการเงินนู่นนี่นั่น ต้องไปยืมคนนั้นคนนี้ดึงเงินนะคะ หรือว่าคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีเรื่องของการงานที่เข้ามาให้ทำหลายอย่างมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักของคนโสดแม่หมอว่ายังไม่โอเคนะ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขายังจับปลาหลายมือแล้วว่าคุยหลายคนอยู่นะ ถ้าเป็นเรื่องของคนโสดเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่า ยังสับรางกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ส่วนตำแหน่งที่5เนี่ยปัญหาอุปสรรคก็ เรียกว่าบุตรบริวารยังเป็นปัญหากับคุณอยู่นะ ใครที่รับลูกน้องช่วงนี้ก็อาจจะ ทัศนคติความคิดที่แตกต่างกัน หรือว่ามีความขัดแย้งกันในเรื่องของการงาน มีปัญหากับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ส่วนไพ่อนาคตเนี่ยเป็นไพ่5ดาบนะคะ ระวังการมีปัญหากับทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะคะ การ กระทำบางอย่างของคุณ หรือว่าการคาดหวังบางอย่างของคุณจะคลาดเคลื่อนจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ ให้วางแผน 1 2 3 ไว้ เพราะอะไร เพราะว่า ในปีหน้าดาวใหญ่ของคุณจะอยู่ในภพที่ไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนะคะ พฤหัสบดีเข้าภพอรินะคะ เข้าภพอรินะคะ พฤหัสบดีเป็นภพของเพื่อนฝูงแล้วก็ ภพของ อริด้วยนะคะ เข้าบ้านตัวเองนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วยนะ เพื่อนฝูงสังคม ระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนไพ่ที่เป็นปัญหาของคุณนะคะ ไพ่ที่เป็นปัญหาของคุณจะเป็นไพ่สองถ้วยนะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยนะคะ ก็คือปัญหาของคุณ นะคะ ความขัดแย้งกับผู้ร่วมหุ้นลงทุนต้องระมัดระวังนะคะ ความขัดแย้ง ในเรื่องของความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์นะคะ การหาคนที่จริงใจมาช่วยในเรื่องของการงานอะไรประมาณเนี้ยจะค่อนข้างมีปัญหานะบางคนบางท่านนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมองหาในเรื่องของ ธุรกิจคู่ค้าคู่สัญญาคนที่จะมาร่วม ธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนก็ได้นะคะส่วนตำแหน่งที่8ของคุณนี่ดีนะคะ ตำแหน่งที่8เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะคุณอาจจะมีการ เรียกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัดกับวามากขึ้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การให้ความรู้กับคนอื่นมากขึ้นเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าจะขอความรู้อะไรบางอย่างหรือว่า ปรึกษาอะไรบางอย่างปรึกษาเพื่อนได้นะคะพระสังฆราชนี้จะเจอเพื่อนที่มีความรู้ความสามารถดีในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าหลังวันที่8 เมษายนต้องระวังในเรื่องของเพื่อนสังคมนะแต่ช่วงนี้ปรึกษาได้นะคะ ก็เรียกว่าไพ่ตำแหน่งที่8เนี่ยเรียกว่าการที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆการแก้ปัญหาต่างๆอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การใช้วิธีเดิมๆขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมเข้ามาช่วยนะคะ สำหรับตำแหน่งที่8นะคะหรือบางคนบางท่าน ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เข้าไปร่วมงานพิธีทางศาสนามากขึ้นนะในเดือนมกราคมนะคะ ส่วนตำแหน่งที่9นะคะตำแหน่งที่9เป็นไพ่6ไม้เท้าคุณกำลังมองหาความสำเร็จในชีวิตมองหาชื่อเสียงหรือว่าอยากให้คนอื่นยอมรับในความสำเร็จของคุณนะคะแล้วโอเคไหมไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ อัศวินถือไม้เท้าก็ดีนะคะไพ่สรุปดีเป็นเรื่องของการเดินทาง นะคะเป็นเรื่องของการเดินทางคนตุลในเดือนมกราคมอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกล ข้ามจังหวัดข้ามประเทศนะคะแล้วก็ บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องของ งานด่วนงานเร่งอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวต้องเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ระวังเรื่องของความใจร้อนนะ ถ้าไพ่อัศวินถือไม้เท้าระวังความใจร้อนทำอะไรไม่คิดนะคะอยากจะไปก็ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับไพ่ในเดือนนี้ของคุณเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเลวร้ายมากยังพอไปได้นะคะแต่จะไประวังหลังวันที่8เมษายนนะคะ สำหรับดาวราหูที่จะย้ายวันที่30มีนาคมแม่หมอมองว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะในภพปุตตะของคุณไม่ว่าคือราหูไม่ว่าจะเข้าสู่ภพเรือนไหนนะ ก็จะมีเรื่องปัญหาของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะราหูเข้า ภพอะไรของคุณคน ตุลก็คือดาวราหูเป็นดาวปุตตะเข้าภพปัตตนิ บางคนบางท่านอาจจะเจอแฟนที่เด็กกว่า นะคะเจอแฟนที่เด็กกว่านะคะแล้วก็ไปลุ่มหลงคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ ก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะบางคนจะไปลุ่มหลงในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนมากขึ้นนะคะ ก็เรียกว่าราหูเป็นดาวมัวเมาดาวลุ่มหลงนะคะ หลังราหูย้ายก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วดาวราหูของคุณไม่ได้อยู่ในภพที่เสียนะ ถึงจะเล็งลัคนามันก็ไม่บอกว่ายังไม่ร้ายมาก ไม่ถือว่าร้ายมาก แต่ว่า ด้วยความที่นิสัยของดาวราหูนะเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงนะคะ เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะนำเรื่องของปัญหาบางอย่างเข้ามาได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของความลุ่มหลงการลงผิด ไปลงในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนมากเกินไปก็ต้องระวังนะคะ ระวัง ถูกหลอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับคนตุลแต่เดือนนี้ของคุณเนี่ยการงานแม่หมอว่า อาจจะเรียกว่า พยายามหา connection นิดนึงในเรื่องของการงานนะคะ บางคนบางท่านถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องหมุนเงินมาช่วยในเรื่องของธุรกิจอันเนี้ยถ้าดูจากเรื่องนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ แต่ก็ยังถือว่าไปได้นะไพ่สรุปของคุณเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ไม่โอเคนะ คนโสดอาจจะไม่โอเคเพราะว่า มันเป็นไพ่สองเหรียญมันเป็นสัญลักษณ์ของ คนที่เข้ามาหาคุณเขาจะเป็นคนที่คบซ้อนคบหลายคนมีคนเข้ามาพูดมาคุยเยอะคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะ ยิ่งหลังวันที่30มีนานี้ยิ่งต้องระวังนะคะราหูย้ายเล็งลัคนาด้วยนะคะก็ ระมัดระวังการไปหลงผิดนะคะไปหลงเด็กถ้าใครมีคู่แล้วนี่ยิ่งต้องระวังนะคะเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเพราะว่า ราหูเนี่ยก็เรียกว่า เข้าภพไหนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภพนั้นนะถ้าใครที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วถ้าช่วงก่อนที่ราหูจะย้ายสัก7วันเนี่ยคุณก็ควรที่จะเรียกว่าอยู่ห่างๆคนรักหรือว่าอาจจะไปเที่ยวอะไรหรือไปพักผ่อนอยู่ห่างๆคนรักสักพักเพื่อการแก้เคล็ดนะคะเพราะว่า ราหูเข้าภพไหนคือการเปลี่ยนแปลงราหูเข้าภพอะไรของคุณเน่ะเข้าภพปัตตานีคู่ครองคนรักด้วยไงจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองเรื่องหุ้นส่วนเรื่องผู้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะในปีหน้าเนี่ยนะคะ ก็ระมัดระวังนะสำหรับคนตุลนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้ก็ยังถือว่า ไปได้อยู่นะคะ สถานะคนคุยคนมีคู่นะคะคนรักอาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินมีปัญหาเรื่องของการเงินนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการงานบางอย่างต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยในช่วงนี้นะคะจะออกแนวนี้นะคะ ก็เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละวิธีแก้เคล็ดที่แม่หมอบอก ถ้าเข้าปัตตานีแล้วก็เรียกว่า ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาผู้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ปีหน้าหลัง8 เมษายนก็ต้องระวังเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะเพื่อนฝูงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าดาวพฤหัสตกภพอรินะคะ พฤหัสตกภพอริระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยในปีหน้านะคะ หลัง 8 เมษายนนะคะ แต่ว่าดาวเป็นเกษตร ดาวเป็นเกษตรมีปัญหาเราก็สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้ แต่เราอย่าไปเรียกว่าแสดงความก้าวร้าวหรือว่าเดินไปหาเรื่องเองนะจะมีปัญหาหนักเลยนะคะ ก็วิธีการแก้ดวงแก้ดาวก็จะประมาณนี้ก็คือว่า ถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงเราก็เปลี่ยนก่อนเลยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดคือถ้าเราอยู่กับคนรักตลอดเวลาอยู่แล้ว พอก่อนราหูย้ายสัก7วันเราก็อาจจะแบบ เดินทางไปท่องเที่ยวคนเดียวบ้างอยู่ห่างๆคนรักบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือว่า แยกเตียงกันนอนอะไรประมาณเนี้ยนะคะสำหรับวิธีแก้เคล็ดนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนตุลนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นแผนที่ให้ชีวิตเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ